สวัสดีครับ นักเรียนนะครับ สังเกตดูซิว่าวันนี้ครูอยู่ที่ไหน อยู่ทะเลครับ โอ้โห ดูสิครับ ซ้ายมือครูมีอะไร คลื่นครับ คลื่นอะไรมีใครรู้บ้าง อ่าเขาเรียกว่าคลื่นสึนามินะครับ โอ้โห มาเที่ยวทะเลทั้งทีก็มาเจอคลื่นสึนามิ ทำยังไงดีเนี่ย อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้านักเรียนไปเที่ยวทะเลแล้วเนี่ย เกิดขึ้นสึนามิขึ้นนะครับ นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนอธิบายถึงสาเหตุนะครับ และการปฏิบัติตนเมื่อเกิดสึนามิได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ แสดงบทบาทสมมุติการปฏิบัติตนเมื่อเกิดสึนามิได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ เห็นความสำคัญและผลกระทบนะครับ ของการเกิดสึนามิได้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ วิชาสุขศึกษานะครับ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่อง สึนามินั่นเองนะครับสำหรับเรื่องสึนามินะครับ ก็สอนโดยนะครับ คุณครูรุจโรจน์กลมกลางนะครับ สึนามิก็คือคลื่นน้ำนะครับขนาดใหญ่นะครับ ที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะครับ ที่รุนแรงนะครับ ซึ่งคลื่นน้ำเนี่ยก็จะซัดเข้าสู่ชายฝั่งทะเลนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าสึนามิเนี่ยมีความอันตรายมากเลยใช่ไหมครับอ่าแต่เราก็มีวิธีนะครับที่จะ รับมือนะครับไม่ให้ คลื่นสึนามิเนี่ยทำอันตรายต่อเราได้นะครับ สาเหตุของการเกิดขึ้นสึนามินะครับ สาเหตุก็เกิดจากแผ่นดินไหวนะครับ ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับสอง ภูเขาไฟใต้ท้องทะเลปะทุนะครับ ก็คือปะทุอย่างรุนแรงเลยนั่นแหละครับสามดาวหางและอุกกาบาตนะครับ ตกลงสู่ทะเลนั่นเองนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากสึนามินะครับหนึ่งเลยนะครับ ให้เราสังเกตน้ำทะเลนะครับ หากน้ำทะเลเนี่ยมีการลดระดับลงอย่างรวดเร็วหรือผิดปกติเนี่ยเราควรรีบอพยพนะครับ ไปบนที่ที่ปลอดภัยนะครับ ก็คือบนภูเขาเนินนะครับ หรือที่สูงนะครับ สองนะครับ ติดตามข่าวสารจากทางราชการนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับหากมีการแจ้งเตือนนะครับให้เรารีบอพยพได้เลยทันทีนะครับสามนะครับหากได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยสึนามินะครับควรรีบอพยพ ไปขึ้นไปบนที่สูงเลยทันทีเลยนะครับสี่นะครับกำหนดจุดนัดพบนะครับที่ปลอดภัยนะครับกรณีเกิดภัยพิบัติคลื่นสึนามิเนี่ยเราจะได้ไม่พลัดหลงนั่นเองนะครับ ห้านะครับเข้าร่วมกิจกรรมการซ้อมหนีภัยสึนามินะครับซึ่งบริเวณที่เกิดสึนามิบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีการซ้อมหนีภัยอยู่เป็นประจำทุกๆปีนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดขึ้นกับ นักเรียนนะครับ หากเราอยู่ ใกล้ชายฝั่งหรือแม่น้ำเนี่ย เราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ หากเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงนะครับไม่ต้องรอการแจ้งเตือนประกาศนะครับให้ออกจากชายฝั่งแม่น้ำทันทีนะครับแล้วอพยพขึ้นไปบนที่สูงอ่า สองนะครับถ้านักเรียนเกิดขึ้นตอนอยู่โรงเรียนล่ะนะครับก็ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับของคุณครูนะครับแล้วก็ไปรวมกันที่จุดนัดหมายนะครับแล้วก็อพยพไปบนที่สูงหรือพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ สามนะครับถ้าอยู่ใกล้ชายฝั่งนะครับ อ่า นะครับให้อยู่ในรถนะครับเวลาขับรถอยู่นะครับ หากอยู่ใกล้ชายฝั่งเนี่ยหยุดรถแล้วออกจากรถทันทีนะครับจากนั้นนะครับอพยพตัวเองนะไปบนที่สูงนะครับอย่าพยายามหลบภัยในรถเด็ดขาดเลยนะครับ หลังเกิดสึนามินะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองนะครับและก็คนรอบข้างนะครับ สองนะครับถ้าบริเวณนั้นเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานจากคลื่นสึนามิเนี่ยเราก็ให้ระมัดระวังเรื่องโรคติดต่อนะครับเช่นโรคระบบทางเดินหายใจนะครับเนื่องจาก เวลาน้ำท่วมเราก็จะขาดแคลนน้ำและอาหารนะครับให้เรารับประทานอาหารและน้ำที่สะอาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ การเกิดสึนามิเนี่ยมาให้นักเรียนดูนะครับ เป็นยังไงครับ นะครับสึนามินะครับไม่ใช่คลื่นที่เป็นคลื่นที่มาจาก ระดับที่มันสูงนะครับจะเป็นคลื่นใต้น้ำแล้วก็พัดพาน้ำเข้ามาบริเวณชายฝั่งนะครับนักเรียนสังเกตดูครับ นี่นะครับดังนั้นเราก็เลยต้องอพยพไปบนที่สูงหรือที่ที่มันปลอดภัยนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็หวังว่านะครับนักเรียนนะครับคงจะรู้แล้วนะครับว่าวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดสึนามิขึ้นเนี่ยเราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนในชั่วโมงนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเรื่องต่อไปเรื่องแผ่นดินไหวสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับให้นักเรียนสรุปเป็นผังความคิดนะครับลงในสมุด นะครับเรื่องนะครับ นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเมื่อเกิดสึนามินะครับครูยกตัวอย่างให้นะครับเช่น หนีขึ้นไปบนที่สูงอ่าข้อที่สองนะครับ สังเกตน้ำทะเลนะครับที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเราก็ไปเติมลงนะครับเนื้อหาที่คุณครูสอนในวันนี้นะครับ